ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงราย โดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะ ปีใหม่ก็อยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะ ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มารอส่งมอบลูกค้านะคะ แต่ก็มี เขาเรียกไงอะคอมเมนต์มานะคะ จาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ว่าอยากดูสี่ประตู V-Cross แซด พี บ้างนะคะ ก็ในช่วงที่เราลูกค้ามารับรถใหม่นั้นนะคะ ปีใหม่ก็เดี๋ยวพาทุกท่านไปรีวิวรุ่นนี้ดีกว่านะคะ ไปรับชมรุ่นนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น สี่ ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ แซด พี สีขาวมุกโดโลไมต์เป็นขาวมุกใหม่นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่สี ก็จะมีสีขาวมุกค่ะ สีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีส้มนะคะ สีอื่นนั้นราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนะค่ะ detail รายละเอียดด้านนอกและด้านในกับรุ่นนี้เลยของเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวปีใหม่พาไปรับชมไกลๆพร้อมๆกันนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ ค่ะและนะคะพูดมาซะยาวไปก่อนที่จะไปก็เดี๋ยวฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะเขากดแต่ใส่เมื่อกี้ตกใจ ค่ะไปเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะกับคันนี้นะคะสี่ประตู V-Cross สีขาวมุกใหม่นะคะ ล่าสุดเลยนะ ชื่อว่าขาวมุกโดโลไมต์นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท <laughs> ตองหนึ่งนะคะคันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ตองหนึ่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 งศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สายลุยออฟโรดและดูแบบ จะว่ายังไงอ่ะ สวยอ่ะ <laughs> คันนี้นะ สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดกับคันนี้นะคะ กับสี่ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ แซด พี นะคะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะอ่าในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ กับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision by แอล อี ดี ค่ะ Super Daylight นะคะ อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะและดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ออกแบบมาให้แยกออกจากโคมด้านบนนะคะ มาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ถือว่าสวยงามเข้ากันลงตัวมากๆนะคะ ดูไกลๆนิดหนึ่งเนาะอืมค่ะ แล้วก็รับกับในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ การกระแทกด้านล่างนะคะ ก็จะมีเฉพาะในตัวเอ่อตัวท็อปสุดเนาะตัว แซด พี กับตัว เอ็ม นะคะ ในส่วนของตกแต่งนะคะ กันกระแทกหรือกันแคลงด้านหน้าตรงนี้นะคะ สวยงามออฟโรดมากๆนะ อืม รับกันกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะคะ Double Dimension นะ ตัวนี้ก็ ถ้ามองไกลๆจะเหมือนสีดำล้วนนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะคะ Double Dimension สี two-tone นะคะ ก็จะเป็น สีเทาเมทัลลิกนะคะ ตัดกับสี คล้ายๆจะโครเมียมออกเข้มๆนิดนึงนะคะ เออ เป็นโทนเข้มลากยาวไปเลย เขาเรียกว่าอะไรอะ จำชื่อไม่ค่อยได้นะ อ่าค่ะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆกับดีไซน์ตัวล่าสุดของตัวนี้นะคะ อ่ากระจังหน้า ก็จะมีช่องระบายลมขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยเนาะ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุ โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะมีลายคล้ายๆแบบ Kevlar ตกแต่งมานะคะ ให้แลดูแบบ หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลยกับโฉมหน้าของเขา แลดูดุไหมดุเนาะ ค่ะ ดุขึ้นนะ หน้าเข้มขึ้นมากเลยค่ะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็แฝงไปด้วยความ หรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คิ้วล้อตัวนี้นะคะ ก็จะมีโทนลักษณะเป็นสีเข้มขึ้นเนาะค่ะ ถ้าตัวเดิมจะเป็นสีเทา นะตัวนี้ก็จะเป็นสีสีคล้ายๆสีดำเมทัลลิกไปเลยนะคะ ก็ออกแบบมาให้ดีไซน์เป็นแบบสีโทนเข้มขึ้นนะคะ รับกับในส่วนของล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยสีดำนะคะ สวยงามและดูออฟโรดมากๆเลย ตัวนี้ยางของเขานะคะ เป็นยางจากโรงงานเนาะจะเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อืมและในส่วนของช่วงล่างสุดเลยกับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ซูมดูใกล้ๆนิดนึงในส่วนของสีขาวมุกใหม่นะคะ เรียบหรูมากๆนะคะอ่ามาพร้อมกับโลโก้นะคะ V-Cross อยู่ด้านข้างเป็นโครเมียมโดดเด่นมากๆเลยเนาะ ในส่วนของที่ฉีดน้ำ นะคะ ก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยนะคะสำหรับที่ฉีดน้ำที่ทำความสะอาดกระจกเนาะอืมกระจกมองข้างล่างขาซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะ ด้านบนเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ตัดกับสีทำ <laughs> สีดำสีดำนะคะ เป็นดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บันไดข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ อืม เข้ากันลงตัวและดูแบบออฟโรดมากๆ <coughs> ไปดูชิ้นงานวัสดุใกล้ๆของเขานิดนึงนะอ่าก็จะเป็นสี two-tone นั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาออกเทาเข้ม ก็จะเนียนๆเข้ากับ สีดำด้านของเราไปก็ถือว่าเข้ากันลงตัวนะคะ และดูดุดันมากยิ่งขึ้นมองดูมองดูมุมไกลๆอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่า มือจับรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นสี ดำเป็นดำเมทัลลิกนะ ตัวนี้ไม่ใช่ดำด้านนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่ม ล็อกและปลดล็อกนะคะ เพราะมันเป็นปุ่ม push start เนาะรุ่นนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับ ราวหลังคานะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ สวยงามนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกเนาะ มาดูมุมด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ อืม ก็จะมีนะคะ ชิ้นงานที่ต่อมาจากกระบะหลังเนาะ เลยดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสี two-tone เป็นสีขาวมุกตัดกับสีดำเมทัลลิกนะคะ ออกแบบมาให้เราดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านบนก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามเนาะ <coughs> ในส่วนของแชสซีค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบมามีลักษณะให้สอดประกบกันสามท่อน ก็ ด้านหน้าท่อนหนึ่งนะคะ ห้องโดยสารท่อนหนึ่ง แล้วก็ด้านกระบะหลังท่อนหนึ่ง ก็ช่วยในเรื่องของการ รองรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แหนบเหนือเพลานะคะ มีแหนบให้ทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกันเนาะกับตัวนี้ และเราดูนะคะ ไปลึกอีกนิดนึงในส่วนของ นี่นะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นล้อเหล็กมาให้อยู่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรมากนะคะ ก็ถือว่าเน้นการใช้งานได้จริงก็เป็นล้อเหล็กไปก่อนนะ อ่าค่ะในส่วนของโลโก้สี่คูณสี่นะคะ diff lock เป็นสติกเกอร์โดดเด่น เอกลักษณ์ประจำรุ่นของ V-Cross เลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็คือออกแบบมานะคะ ตัวบอดี้ สองพันยี่สิบสอง เขาบอกว่าออกแบบมาให้แลดูสีเข้มขึ้นนะ อืม มีลักษณะนะคะ Duosonic หลอด แอล อี ดี ค่ะ เวลาเหยียบเบรกนะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆ รอบๆ สองวงพร้อมๆกัน ส่องสว่างได้ชัดเจนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โลโก้ แซด ดี ดี ไอ ไม่ใช่ แซด พี ดี ดี ไอ เออ โลโก้ แซด พี ดี ดี ไอ นะคะ เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อย แต่ว่าโลโก้ตัว ไอ ด้านหลังจะยังคงเป็นสีฟ้านะคะ ยังคงเอกลักษณ์ของ เครื่องยนต์ของ Blue Power นะ อืม มือจับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สีดำเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ โลโก้ Isuzu D-Max Chromium นะคะ ลักษณะกระบะหลังนะคะ ออกแบบมาแลดูมีมิตินะคะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยเนาะ ค่ะและในส่วนของกันชนท้ายค่ะ Aerodynamic นะคะ built-in นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ ออกแบบมาล่าสุดให้ขึ้นลงสอง step นะคะ หมดปัญหาสำหรับคนตัวเล็กในเรื่องของการที่ขึ้นกระบะท้ายค่อนข้างจะลำบากนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมาก ยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เป็นไงบ้างนะคะ กับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ inbox สอบถามปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากุญแจนิดนึงเมื่อกี้ลืมนะคะ เอากุญแจวางไว้ด้านข้าง <laughs> มีจะแวบมาเอากุญแจด้วยนะคะ ไปสำหรับท่านใดนะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถ inbox มาได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะสี่ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ ZP นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจำง่าย มีให้เลือกทั้งหมดอยู่สี่สีนะคะ จะมีสีขาวมุก สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีส้มนะคะ เออแต่สีขาวมุกเนี่ยจะเพียจะแพงกว่าเพื่อนเลยนะคะ สีอื่นจะถูกนี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนะะเราไปดูด้านในนะคะ ปลดล็อกนะคะ หรือล็อกนะ กดที่กุญแจก็ได้นะคะ หรือจะกดที่ปุ่มสีดำๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือล็อกนะ อ่ะ ปลดล็อก ไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของแผงประตูก็เป็นแบบ soft touch นะ หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายโทนสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ อ่า สวยงามมากๆนะคะ นี่ก็ตกแต่ง ถ้ารุ่นเดิมจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นสี ช็อกโกแลต <laughs> เป็นสีช็อกโกแลตใช่ค่ะขอขอขอเรียกอย่างนี้ดีกว่านะคะ เป็นสีช็อกโกแลตเมทัลลิก เออ <laughs> สวยงามนะคะ ตัดกันได้ลงตัวมากๆเลยดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ปุ่มควบคุมค่ะ ก็ออกแบบมาล่าสุดเนาะใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ปรับพับหูนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ ค่ะในส่วนของรุ่นนี้ค่ะ คอนโซลทุกอย่างนะคะ ก็คอนโซลด้านบนค่ะ ก็จะเป็น soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ อืม อ่ะขออนุญาตขึ้นด้านบนนิดนึงนะคะ กับรุ่นนี้นะ ตัวนี้นะคะก็ จะตกแต่งด้วยนะคะเขาเรียกว่าสีช็อกโกแลตเมทัลลิกนะคะ ลากยาวตั้งแต่ด้านซ้ายมาจรดถึงหน้าจอนะคะ และไปถึงด้านขวาเลยนะ ตัวนี้ก็ตกแต่งให้แลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของเครื่องเล่นระบบความบันเทิงนะคะ ก็เป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ ขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบ Navigator ภายในตัวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ให้ด้วยเนาะค่ะ แอร์ก็จะเป็น แอร์ Auto นะคะ แยกอิสระซ้ายขวา อืม ควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มนะคะ Tele Command ค่ะ ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่สอง high ค่ะ เปลี่ยนเป็นสี่ high ได้เลยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ บิดได้เลย และเมื่อต้องการ เปลี่ยนเป็นนะคะ four low ก็กดลงแล้วก็บิดประมาณนี้นะคะ อืม ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ diff lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะ ในเมื่อถ้าเราแบบติดลมติดอะไรยังออกไม่ได้กดระบบนี้เข้าไปนะคะ ระบบนี้จะช่วยท่านอีกระดับหนึ่งนะคะมั่นใจนะคะ มากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นปุ่มนะคะ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะที่เราลงบนทางลาดชันนะคะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ครบครันมากๆนะคะ กับระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะ อืม ก็เกียร์ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นหกเกียร์นะคะ หก speed นะคะ หกเกียร์เดินหน้า เจ็ดเกียร์ถอย เกียร์ถอยก็เอามือสอดคล้องวงแหวน เข้าไปตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งนะคะ ก็จะมีเสียงดังตื้อตื้อตื้อแสดงว่าเราเข้าเกียร์ถอยเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม ค่ะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยออกแบบมานะคะ เป็นหนึ่ง สอง สาม สามก้านใหญ่ๆ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาเป็นปุ่มควบคุม ความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อืม ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเราเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay เนาะ อืม พวงมาลัยตัวนี้ค่ะ ก็ ทดแสงปรับปรับแสงนิดนึง อืม พวงมาลัยนะคะ ก็ออกแบบมาล่าสุดนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ให้แลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ จับกระชับมือยิ่งขึ้นเนาะ หน้าจอก็เป็นนะคะ หน้าจอดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำต้องไปเติมนะ อืม อ่ะ แอร์เสียงดัง ดับก่อน ก็อันนี้ช่วงบ่ายๆเนาะ แดดร้อนนิดนึงนะค่ะ พวงมาลัยก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางค่ะ ก็จะมีสลักอยู่ด้านล่างเนาะ เอาลงก็ อันนี้คือ อันนี้คือลงนะคะ ขึ้น เข้า ออก ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส ค่ะ อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะ อันนี้ก็เป็นปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับ อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็ใส่เหรียญนะ และรุ่นนี้นะคะ ก็มีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่สองลูกนะคะ ซ้ายขวา ถ้าเป็นเกรด เอ็ม นะคะ จะมีหกลูกนะ แต่ถ้า แซด พี มีสองลูกนะคะ อืม ถัดมาค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาล่าสุดเลย อ่ะ ยังไม่ได้แกะพลาสติก ขออนุญาต นิดนึง นิดนึง ประมาณนี้นะคะ รถใหม่อะเนาะ <laughs> ค่ะตอนนี้ออกแบบมาล่าสุดเลยนะคะกับตัว แซด พี นะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะ สวยงามเรียบหรูลงตัวเป็นสไตล์ V-Cross ของเราพร้อมลุยออฟโรดมากๆเลยนะคะ กับตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ค่ะ เบาะที่ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อืมก็คือถ้าใช้เทคโนโลยีตัวนี้ก็คือเวลารถจอดตากแดดนะคะ อ่า ก็จะเย็นยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จะไม่ร้อนมากเนาะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ก็ปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอนหน้าเอนหลังนะ ประมาณนี้นะคะ ขึ้นลง ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ เปิดมาสำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็ แผงประตูก็จะคล้ายๆกับคอนโซลหน้าประตูหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะ เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลช็อกโกแลตปุ่มควบคุมนะคะ ก็เลื่อนกระจกขึ้นลงใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ คุมโทนนะ ถ้าเป็นตัว V-Cross นะคะ Max นะ ค่ะ ต้องเป็น Max เท่านั้นนะ V-Cross ตัวท็อปสุดนะคะ แซด พี หรือตัว M นะคะ ก็ ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะ ในส่วนของเพดานนะคะ อืม ก็จะเป็นคลุมโทนเป็นสีดำหมดเลย ให้แลดูลุยๆแบบออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะคะ อืม ก็มาดูในส่วนของดีไซน์เบาะตอนหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเชือกสลักอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงลงมานะคะ ก็ขออนุญาตไม่ดึงแล้วกัน ใช้แรงมาก เพราะว่ายังยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยเนาะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องในเรื่อง <laughs> ในเรื่องของดีไซน์ของเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นแบบ นะ เทคโนโลยี Coolmax มาด้วยนะคะ ดีไซน์เป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ เข้ากันลงตัวนะ และดูออฟโรดมากๆเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นที่พักแขนมาให้ด้วยนะ อืม ไปเดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของ ห้องเครื่องนิดนึงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สี่ ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ แซด พี ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สาม สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ค่ะ ก็พูดผิดนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ ถ้า สามร้อยห้าสิบ นั้นเป็นตัว หนึ่งพันเก้าร้อย นะ อืม ค่ะ และมาพร้อมกับนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะคะ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรานะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ในเรื่องการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ จัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะกับคันนี้เลยค่ะสี่ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ ZP กับสีขาวมุกใหม่นะคะ ขาวมุกโดโลไม โดโลไมเออโดโลไมประมาณนี้นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ กับคันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถ inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ เพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิงนะคะ by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ตอนนี้ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สัญญาอนุมัติรอนัดรับรถกันอีกที่หนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ